สวัสดีครับ วันนี้มาติดเทรนด์กับเขาสักหน่อยนะครับ เพราะว่าใน Facebook ของผมเนี่ยขึ้นแต่หนังเรื่องคังคุงไบหญิงแกร่งเลยนะครับ ผมเลยเข้าไปดูในหลายเว็บเข้าไปอ่านดูก็สรุปมาเล่าให้ฟังนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่ติด อันดับหนึ่งของ Netflix นะครับ มียอด 13 ล้าน ชั่วโมงต่อ1สัปดาห์ ถือว่ามีคนดูเยอะมากเลยนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นการดำเนินเรื่องที่เธอเป็นนางเอกของเรื่องนะครับ เป็นตัวเอกของเรื่องด้วย เป็นผู้ที่เรียกร้องสิทธิในเรื่องของ Sex Worker นะครับ คือทุกคนจะต้องมีสิทธิเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะครับ หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่มาจากหนังสือมาดามออฟคามาติปุระนะครับ การขายบริการของเธอเนี่ย เธอไม่ได้ จะตั้งใจที่จะเข้าไป ทำงานใน เรื่องแบบนี้เลย แต่เนื่องจากสามีของเธอเนี่ย หลอกมาค้าบริการ แล้วในวัฒนธรรมของอินเดียเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะกลับคืนสู่ ฐานะสังคมดั้งเดิมได้นะครับ แต่ที่น่าสนใจคือครอบครัวเธอเป็นครอบครัวที่ ประกอบอาชีพทนายนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นอาชีพที่สูงในของอินเดียอยู่เหมือนกันนะครับ เรื่องนี้ได้เกิดขึ้นเมื่อปี 1960 และเธอได้เสียชีวิตด้วยอายุ 69 ปีในปี 1977 นะครับ เธอเนี่ยเคยได้พบกับ นายกรัฐมนตรีเนรูนะครับ แล้วพูดในประเด็นของเรื่องสิทธิเนี่ยนะครับ แล้วมีประโยคสำคัญอยู่ประโยคหนึ่งในภาพยนตร์เรื่องนี้คือคุณเสียศักดิ์ศรี ไปครั้งหนึ่งนะครับ มันจะหายไปตลอดกาลส่วนพวกเขาเนี่ย ขายศักดิ์ศรีทุกคืน แต่ดูเหมือนจะไม่มีวันหมดสักทีนะครับ อันนี้เป็นคำพูด ในภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วเป็นภาพยนตร์ที่เป็นคำพูดที่สำคัญด้วยนะครับ แต่ในเรื่องของลูกชายบุตร บุญธรรมของเขาเนี่ยออกมาปกป้องในเรื่องนี้เพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ ไม่ตรงกับความเป็นจริงก็เลยไปฟ้องคดีหมิ่นประมาทแต่ศาลก็ได้ยกฟ้องนะครับ แล้วยังมีคนในพื้นที่เนี่ย เขาก็ไม่พอใจในเรื่อง ภาพยนตร์เรื่องนี้ เพราะว่าพูดแต่ ในแง่ลบ เพราะว่าในเมืองนี้ก็มีแง่บวกด้วยนะครับ เมืองนี้ เป็นเมืองที่ เป็นอาณานิคมเมื่อ 150 ปีของบริติชนะครับ และเป็นเมืองที่เป็นแหล่งบริการของทหารบริติชนะครับ เป็นเมืองที่ มีความหลากหลาย มีทั้งตึกสูง มีทั้งแหล่งชุมชน เป็นทั้ง บ่งบอกถึงความเจริญของประเทศอินเดียนะครับ ย่านกามติปุระนี่ก็เป็นย่านค้าบริการ ในปี 2022 นี่อินเดียก็ได้มีโครงการเขาเรียกว่า Township Project เนี่ยที่จะพัฒนาเมืองนี้ให้กลับมาดีนะครับ ก็จะมีเหลืออยู่ถนนอยู่2-3เส้นที่ยังค้าบริการก็มีผู้หญิงอยู่ประมาณสัก500 คนในปี 2018 นี่ครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เป็นที่กล่าวขวัญกันนะครับ ก็มีอยู่หลายเพจออกมารีวิว แล้วก็มีอยู่เพจหนึ่งที่ผม สนใจนะครับ ก็คือเพจตาแป๋วมองโลกเขาบอกว่าข้อที่1คือ Inner Wisdom คือ เป็นการวิเคราะห์ด้วยปัญญา คือนางเอกของเรื่องเนี่ยเขาวิเคราะห์ปัญหาด้วยปัญญา นะครับ2คือ Authenticity เป็นเรื่องของ ความถูกต้อง คือเขาเนี่ยกล้าที่จะ บอกว่าตัวเอง มีอาชีพอย่างนี้อย่างแท้จริงนะครับ แล้วก็ต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคทั้งหลายนะครับ ข้อที่3เป็น integrity นะครับ เป็นเรื่องของความซื่อตรงต่อหน้าที่ทำหน้าที่ให้สุดทางนะครับ แล้วก็เป็น ข้อ4คือ compassion คือ ประโยชน์ของตนสู่ประโยชน์ของชุมชนและสังคม อันนี้4ข้อนี้ที่ผมชอบมากเลยนะครับ จากเพจลองเข้าไปดูนะครับ เพจตาแป๋วมองโลกครับ สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องมาเล่า เพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ